สวัสดีครับพบกับผมเฟิร์สร้าน First Moto-Touring นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งขาตั้งคู่ให้กับรถ Yamaha นะครับ MT-15 XSR นะครับ R15 มาดูยังไง นะครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดนี้มาให้นะครับ ตัวของ 3S นะครับ ตัวนี้ ก็จะมีขาตั้งคู่นะครับ สปริง หัวตัว L นะครับ ด้านในดูซูมนิดนึงครับผม แล้วก็น็อตตัวเบอร์ใหญ่ตัวนี้ เครื่องมือที่ใช้นะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ผมจะใช้ประแจเลื่อนแทน ผมจะไขเข้าฝั่งนู้นนะครับ วิธีการ ก็คือใส่ขาตั้งคู่ เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วร้อยน็อตตัวนี้ นะครับ กับ ตัวเมียฝั่งนู้นเดี๋ยวผมอ้อมไปให้ดู นะครับนี่อาจจะมืดหน่อยนะ จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็ใส่แหวนใส่ตัว แหวนสปริง นะครับ แล้วก็น็อตผมใช้ตัว เครื่องมือที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ นะมันจะขยับได้นะครับ แล้วก็กลับมาหลังจากเราใส่ตรงนั้นแล้วนะครับ ลักษณะก็จะ ใช้ตรงนี้นะครับน็อตเกี่ยวเข้าไป ตัว L ตัวนี้ใส่นะครับ แล้วก็น็อตตัวนี้เป็นน็อตเบอร์ 12 นะครับ กับ ตัวเมียเบอร์ 13 ให้ร้อยน็อตนะครับ จากด้านในออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อไม่ให้ไอเดือยที่มันเหลือตรงนี้ครับ ไปเกี่ยวไปขัดกับตัวขาหูขาพับนะครับ มันจะได้ขึ้นสุด นะครับผม จากนั้นทำการดึงสปริงนะครับ ดึงสปริงก่อน มันจะต้องอยู่ใน แนวนี้นะครับครับผมเอารถลงให้ดู ปึ๊บ นะครับ ขาตั้งจะอยู่ในแนวนี้ แนวนี้ก่อน แนวนี้ก่อนนะครับ เราก็จะทำการดึงสปริง ตัวดึงสปริงก็จะเป็นตัวตะขอดึงสปริง ถ้าใครทำ ไม่ได้นะครับ ก็ไปให้ร้านทำให้เนาะ <laughs> ดึงสปริงแล้วก็ถึงจะไขให้แน่น แล้วก็ใช้การได้ปกติครับ โอเค นะครับ สวัสดีครับ